เคยเห็นตู้ลักษณะอย่างนี้ไหมครับ เราก็พอจะทราบนะครับว่าตู้นี้ก็คือตู้ swap แบตนะครับของรถจักรยานยนต์แต่เราจะเห็นบ้างนะครับอย่างพี่เขากำลังเปลี่ยนแบตอยู่เนี่ยครับซึ่งที่เราเห็นน้อยๆเพราะว่าช่วงเวลาของการเปลี่ยนแบตแต่ละครั้งเนี่ยเขาใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีครับ แล้วการเปลี่ยนแบตยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับพี่อันนี้เราไปถึงตู้เสร็จปุ๊บเปิดเบาะสแกนบัตรยกแบตเข้าเสียบเข้าเสร็จเลยไม่ถึงหนึ่งนาทีใช่ไม่นาน
อืม เร็ว
ไม่ถึงหนึ่งนาทีอะพี่ รถจอดปุ๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีอะผมเปลี่ยน
ไม่ถึงหนึ่งนาที นี่เร็วกว่าเติมน้ำมันอีกนะ
เร็วเติมน้ำมันด้วย
<laughs> วันนี้นะครับผมอูเบิกทาง The Pilot นะครับได้มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัวรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda Cuve รุ่นล่าสุดเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ One Bangkok ครับ แล้วก็มีโอกาสได้ test รถรุ่นนี้นะครับ ถามว่าชอบไหมชอบครับแต่คนจะตอบได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนที่ใช้งานมาแล้วสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับ วันนี้ผมมาที่ตู้ตู้นี้เพื่อจะมาดูว่าพี่ๆคนที่ใช้จักรยานยนต์ไฟฟ้า Honda เนี่ยเขาใช้กันมานานแค่ไหนเขาใช้กันมาแล้วกี่โลผ่านผู้เล่ามากมายเหล่านี้ครับ สองท่านนี้ก็คือตัวจริงที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda จริงๆนะครับพี่สันติสุขนี่ขับมากี่ปีแล้ว
แปดปีครับ
ขับน้ำมันมาแปดปี
ใช่
วิ่งคันนี้วิ่งพี่วิ่งกี่โลแล้วครับ
สี่หมื่น
อ๋อใช้มากี่ปีแล้ว
ปีหนึ่งครับ
อย่างพี่นกเองเนี่ยใช้มาแล้ว
เกือบแสนโลครับ
แสนโล
ครับผมรุ่นแรกเป็นตัว Honda Benly ใช้ประมาณปีหนึ่ง
คันนี้ก็เพิ่งเริ่มใช้ได้มาสักเดือนกว่าเดือนหนึ่งเดือนกว่ากับ Honda Cuve นะครับพี่นกวิ่งไป เจ็ดพันสี่ร้อย หนึ่งเดือน
ถือว่าน้อยนะถ้าเป็นคนอื่นนะทะลุหมื่นแล้ว
ก็ก็ก็
ญี่ปุ่นเขาทำมาดีครับ
ไม่มีครับ
เขาเขา safety ให้ทุกทุกอย่างครับ
พี่นกเปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นไฟฟ้านานหรือยังครับ
ประมาณปีกว่าแล้วครับ
จักรยานยนต์น้ำมันกับไฟฟ้ามันต่างกันยังไง
ดีกว่าตรงที่เราไม่ต้อง maintenance แค่เปลี่ยนแบต แค่นี้เลย ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลย
แสดงว่าระยะเวลาที่วิ่งแสนโลมาเนี่ย maintenance พี่แทบไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับเปลี่ยนแค่ยางอย่างเดียว ยางหมดแต่เขาก็ service ดีนะมายกรถก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์แล้วก็เอากลับมาให้เลย
เออ ครับ คือจ่ายแค่เงินเช่า
ใช่
ไฟที่แบตแบตที่เปลี่ยนก็ฟรี
ฟรีครับผม
เวลารถมีปัญหาก็
โทรให้เขามายกไปใช่
โห ฟรีอีก
ฟรีครับ
แล้วถ้าแบบยางหมด
โทรให้เขามาเปลี่ยนให้
โอ้โห
ผมว่าเช่าดีกว่านะถ้าเอามองตรงนี้
เออ
คุ้มกว่า
จากเรื่องเล่ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวระยะทางที่ขี่มาแล้วนับแสนโลในระยะเวลาแค่หนึ่งปีนะครับกับการใช้รถจักรยานยนต์ก็คงไม่ได้บอกแค่ปริมาณนะครับถ้าเราลองย้อนกลับไปดูว่า รถหนึ่งคันที่วิ่งหนักขนาดนี้เดือนเดือนหนึ่งวิ่งเป็นหมื่นโลนะครับจักรยานยนต์นะครับหนึ่งคันปีหนึ่งวิ่งหนึ่งแสนโลโดยที่เราไม่เสียค่าอะไรเลยไม่ต้องดูแล maintenance อะไรเลยนอกจากการเสียค่าเช่ารายเดือนซึ่งก็เริ่มตั้งแต่หลัก สองพัน จนถึง สี่พัน บาท คิดดูนะว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราเสียแค่นี้จริงๆนะครับความคุ้มค่าคุ้มทุนในระยะ หนึ่งแสนโลเนี่ยถ้าเราเทียบกับรถสันดาปที่มีอยู่ทั่วไปเนี่ยก็คงเทียบไม่ติดในเรื่องของการประหยัดนะครับและมากกว่านั้นเนี่ยเรามองไปถึงเรื่องมลพิษหรือเสียงรบกวนเนี่ยอันนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนทราบดีว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ได้สร้างมลพิษนะครับโดยเฉพาะในเมืองกรุงเทพมหานครของเรานะครับที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่น่าห่วงเหลือเกินนี่ก็เป็นเรื่องราวของรถจักรยานยนต์ Honda Cuve นะครับกับเรื่องราวของผู้คนในเบิกทาง The Pilot วันนี้ครับ ฟันธงดิต่อไปใช้อะไร
รถไฟฟ้าครับ
สามยี่ห้อสี่ยี่ห้อแล้วผมใช้มาจบที่ Honda นี่แหละ